ณ ปัจจุบันนี้สถานการณ์ประเทศไทยเนี่ยต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ต้นปีนะครับเราเจอกับภาวะของ โรคระบาดซึ่งเป็นกับคนทั้งโลกใบนี้นะครับโดยเฉพาะประเทศไทยของเราก็ได้รับผล กระทบแต่ช่วงต้นเนี่ยประเทศไทยของเราโดยท่านนายกเนี่ยได้รับมือกับสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีจนทำให้ประเทศไทยเนี่ยติดอยู่ในลำดับต้นของ การป้องกัน รักษาไม่ให้ ผู้คนเนี่ยติดเชื้อ โควิดจนอยู่ในลำดับต้นถือว่าการสาธารณสุขของเราเนี่ยอยู่ในมาตรฐานของ โลกทีเดียวแต่ณปัจจุบันนี้ซึ่งสถานการณ์เนี่ยเรามีโรคอุบัติขึ้นใหม่ ซึ่งต้องถือว่าเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายจาก กลุ่มบุคคลหรือเราต้องบอกว่าบางครั้งเนี่ยสังคมเราบางทีเนี่ย อาจจะขาด ความรับผิดชอบและการละเลยกับสังคมส่วนรวมซึ่งคิดแต่เรื่องของส่วนตัวเนี่ยทำให้ คน ทั้งประเทศได้รับผลกระทบเนี่ยแต่ทางรัฐบาลก็ไม่นิ่งนอนใจก็ไม่ได้อยู่เฉยก็พยายามที่จะแก้ไขสถานการณ์ให้ได้ดีที่สุด ซึ่งตรงนี้นะครับเราต้องคิดถึงมุมภาพรวมของสถานการณ์ของโลกแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจที่เราต้องเจอ นั้นสองส่วนเนี่ยต้องประกอบคู่กันไป ในการที่จะดำเนินการรับ ภาวะกับการ ระบาดของ โรค ซึ่ง ผมคิดว่าใน ช่วงนี้เราก็ต้องพบกับความยากลำบากพอสมควรในการที่จะ ป้องกันและดูแลแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยผมยังเชื่อมั่นว่ารัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะ ทำให้สถานการณ์เนี่ยดีขึ้นในการที่จะป้องกัน ควบคุม โรคซึ่งเราต้องถือว่าเรามีบุคลากรของ ประเทศของเราเนี่ยที่ไม่เหมือนชาติอื่นในโลกก็คือเรามีท้องถิ่นที่เข้มแข็ง เรามี ภาคประชาชนที่ ช่วยเหลือเราอยู่ไม่ว่าจะเป็นอสม.กำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับผู้นำท้องถิ่นไม่ว่าเป็น หลายๆส่วนที่ร่วมมือร่วมใจกันในการที่จะสอบสวนโรคซึ่งถือว่าการสอบสวนโรคเนี่ยถ้าไม่มีเกี่ยวข้องกับในเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นในเป็นวงกว้างในเช่นที่เกิดขึ้นในสถานที่อบายมุขซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเราก็คงจะควบคุมได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าเราสังเกตได้จากหลายจังหวัดที่เกิดโรคแล้ว ไม่ได้มีเกี่ยวข้องกับอบายมุขเนี่ยก็จะสามารถควบคุมโรคได้ ประเทศไทยเนี่ยนะครับเรามี ความแข็งแกร่งในเรื่องของความเป็นประเทศของเราที่เรามีพื้นฐานอยู่ ในเรื่องของ ความเป็นชาติที่เรามีเอกราช ที่สามารถที่จะมีรัฐบาลที่ คอยที่จะนำพาประเทศไปในเรื่องของนโยบายก็ดีในเรื่องของการที่จะ นำพาใน เรื่องต่างๆให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิต โดยปกติสุขได้หลังจากที่เราต้องผ่านวิกฤตเราก็ไม่รู้ว่าภาวะวิกฤตเนี่ยคือโรคระบาดเนี่ยมันจะหยุดลงเมื่อไหร่แต่ประเทศไทยเนี่ยต้องพยายามหยุด โรคระบาดนี้ให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็หากว่าไม่มีการแทรกซ้อนไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองก็ดีหรือด้าน โรคภัยได้หมดไปเนี่ยผมเชื่อว่ารัฐบาลเนี่ยโดยการนำของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยคงจะนำพาประเทศไป สู่จุดหมายปลายทางในเรื่องของ ความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจก็ดีในเรื่องของสังคมก็ดีในเรื่องของการเมืองก็ดีผมคิดว่าหากว่าผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้เนี่ยปี 2564 นะครับน่าจะเป็น ถ้าหากผ่านไปได้นะครับผ่านวิกฤตไปได้ก็คงจะมีอะไรที่ต้องคิด หลายๆรูปแบบเพื่อที่จะนำพาประเทศของเราให้ผ่านพ้นวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจไปให้ได้เพราะว่าเราเจอ เรื่อง พิษของโรคระบาดเนี่ยมันส่งผลกระทบโดยตรงกับเศรษฐกิจหลักของประเทศเราที่เราพึ่งพาก็คือการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับมาคิดใหม่ ในเรื่องของการที่เราจะ นำพาประเทศเราไปสู่ทิศทางไหน ในสิ่งที่ น่าจะ สามารถเป็นจุดแข็งของประเทศของเราอย่างเช่นเศรษฐกิจฐานรากที่เราจะต้องกลับไปดูแลอย่างจริงจังนะครับเพื่อให้เขามีกำลัง เป็นกำลังซื้อของประเทศชาติของเราในอนาคตเนี่ยเราก็คงต้องกลับไปดูเหมือนกันนะครับเพราะว่าเรา ไปพึ่งพา เขาเรียกว่าพึ่งพาระบบเศรษฐกิจที่เป็นระบบใหญ่อย่างเดียวเราก็คงจะต้อง คิดใหม่นะครับว่าหากว่าสิ่งนั้นยังเป็นผลกระทบอยู่เนี่ยเราจะไปเดินในทิศทางไหนที่จะนำพาประเทศของเราไปสู่ ความ แข็งแกร่งทางเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะเศรษฐกิจภายในประเทศของเรา